สวัสดีครับพี่น้องชาวเลี้ยงหมูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูหมูท็อปฟีดแล้วก็หมูเบทาโกนะฮะ อันนี้คือหมูท็อปฟีดที่ผมใช้เบอร์หนึ่งก็ใช้ SPM อย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับ อันนี้คือท็อปฟีดนะครับท็อปฟีดนะ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าท็อปฟีดเนี่ยมันเป็นอาหารที่แบบเบอร์ต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้วดีอ่ะนะแล้วก็แพงด้วยนะครับ เวลาเชือดออกมาแล้วเนี่ยเนื้อแน่นเนื้อดีแน่นอนนะครับ เนื้อแดงนี่สวยเลยนะครับ แล้วก็ไม่เหลวไม่เละแน่นอนนะ ส่วนตัวนี้ครับเป็นหมู ใช้เบทาโกนะครับ ใช้อาหารเบทาโก นะครับ หมูอีกชุดหนึ่งนะครับ อยู่นู่นนะครับ อยู่คอกรอขาย ผมซื้อหมูเบทาโกมาเชือดเมื่อเช้านะครับ ปรากฏว่าเนื้อเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าท็อปฟีดเลยนะครับ เผลอๆอาจจะเท่าท็อปฟีดด้วยซ้ำ นะครับผมเชือดไปประมาณสัก 4 ตัวแล้วนะครับ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยเชือดลองดู นะครับ เพราะว่าเนื้อดีมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าจะเท่ากับท็อปฟีดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หมดรุ่นนี้แล้วนะครับ หมดรุ่นนี้แล้วเนี่ยประมาณสักของผมประมาณสัก40-50 ตัว หมดรุ่นนี้แล้วเนี่ยผมจะเปลี่ยนมาใช้อาหารเบทาโก นะครับ ต้นทุนถูกกว่ามาก ถูกกว่าเยอะนะครับท็อปฟีดเนี่ย ต้นทุนต่อตัวนะ7กระสอบเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยตกอยู่ที่ 4,400 บาท เกือบ 4,500 บาท 7 กระสอบนะ แต่ถ้าเกิดถ้าได้ขายจริงๆอ่ะมันก็ประมาณ 8 กระสอบนะครับ ยังไงก็ต้องกิน 8 กระสอบ ถึงวันที่ขายอ่ะก็ ตกต้นทุนต่อตัวนะครับ ที่ใช้ท็อปฟีดเนี่ยตัวละ 5,000 เฉพาะค่าหัวอาหารนะ ค่าน้ำค่าไฟค่ายานะครับ ก็บวกอีก500 ตกตัวละ 5,500 กว่าจะได้ขายนะครับ ส่วนเบทาโกเนี่ย ผมไปเอาราคามาจากร้านหัวอาหารแล้วนะครับนี่ นะครับ ผมกินมาถึงเบอร์2แล้วแหละนะครับคอกเนี้ย ต้นทุนต่อตัว 7 กระสอบนะครับ อยู่ที่ 3,900 บาท 3,900 บาท ถูกมากอ่ะ ถูกกว่าท็อปฟีด500อ่ะนะครับ500 บาท 600 บาท ไม่ใช่500 600 บาทนะครับ ลองคิดดูว่าผมมีหมู สมมุติว่าผมมีหมู10ตัว แล้ว save ต้นทุนได้ตัวละ600 10ตัวก็ 6,000 อันนี้ผมมีหมูประมาณ50ตัว 50-60 ตัวซะด้วยซ้ำไป2คอกเนี่ย ผมจะได้กำไรเพิ่มกี่บาทนะครับ นะ ก็ลองคิดดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะเปลี่ยนนะครับจากท็อปฟีดเนี่ยรุ่นต่อไปผมไม่ใช้ท็อปฟีดละผมจะใช้เบทาโกอย่างเดียวเบทาโกเนี่ยเบอร์1นะครับเบอร์1เนี่ยแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เบอร์1จะอยู่ที่780 บาทหรือ70 บาทเนี่ยผมจำไม่ได้ เบอร์2 590เบอร์3 510 บาท เบอร์4 490นะครับถูกมากนะครับแล้วก็คุณภาพเนื้อไม่ด้อยกว่ากันนะครับและอีกอย่างนะที่ผมมาพูดอย่างเงี้ยผมไม่ได้ค่าโฆษณานะครับไม่ได้ค่าโฆษณา อะไรจาก Top Feed เบทาโกหรือ SPM ด้วยซ้ำนะครับแต่ผมมาเล่าให้ฟัง นะครับ นะ โอเคครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมจะเปลี่ยนหัวอาหารแล้วนะครับ นะ เหตุปัจจัยใดๆถึงเปลี่ยนผมก็อธิบายไปในคลิปแล้วนะครับส่วนใครนะครับ ที่ใช้อาหารเบอร์อะไรอยู่ยี่ห้ออะไรอยู่ก็เล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับเผื่อผมอยากเปลี่ยนไปใช้ด้วยแต่ที่แน่ๆเนี่ย เบทาโกเนี่ยผมลองเชือดดูแล้วครับเนื้อเขาดีเนื้อแน่นไม่เหลวแล้วก็เนื้อแดงสวยด้วย3ชั้นก็สวยด้วยไม่ด้อยไปกว่าท็อปฟีดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรุ่นต่อไปเนี่ยผมจะเปลี่ยนมาใช้เบทาโกแล้ว นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมจะเปลี่ยนยี่ห้อของอาหารแล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับที่ ดูคลิปผมจนจบสวัสดีครับ